รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดิวบดินทร์ทองนะครับ
สวัสดีครับผมนะครับเมฆปุ๋ยปนินทองนะครับ วันนี้นะครับกับผมนะครับได้มาทำการทดลองนะครับ กับต้นทุเรียนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสอบถามพ่อก่อนคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
สวิงเงินสันเทียครับ
ครับชื่อเล่นชื่ออะไรพ่อ
ไม่มีชื่อเล่น
พ่อสวิง
พ่อสวิง
อ๋อนะครับ ก็ตัวนี้นะครับบริษัทปุ๋ยปนินทองของเราเนี่ยนะครับ ได้มาทำการทดลองนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับชาวสวนทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทางน้องดิวนะครับ แนะนำว่าอันดับแรกเราต้องใส่อะไรก่อนนะครับ
ครับผมก็สำหรับปุ๋ยที่ใส่ทุเรียนนะครับผม ปุ๋ยของเราจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าปุ๋ยสองพลังนะครับผม
ครับผม
แต่ส่วน
ทุเรียนที่ปีแรกนะครับ ถึง2 ปีนะครับ เราก็จะเน้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เรานะครับ นี่ครับ จะเป็นเม็ดนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้จะมี humic นะครับ มีธาตุอาหารนะครับ organic matter 20% นะครับ อุดมด้วยธาตุอาหารนะครับ ตัวนี้นะครับจะผ่านกระบวนการหมัก 5-6 ปีนะครับ ฉะนั้นเกษตรกรนะครับ คุณพ่อนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าใส่ไปแล้วนะครับ รากจะไหม้นะครับ ใบจะลวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นปุ๋ยเย็นนะพ่อเนาะ วิธีการใส่นะครับ ก็ถ้าเป็นต้นนะครับปลูกใหม่นะครับ B1 นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ใส่ประมาณต้นละโลได้เลยนะครับตัวนี้โรยนะครับ วิธีการก็ โรยบริเวณรอบ ทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนตัวที่2ครับสารทำใบนะครับ น้องดิวครับ แนะนำหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นยังไง
ครับผม เจ้าตัวสารทำใบนะครับผมเขาจะช่วย การแตกยอดนะครับผมหรือว่าผลัดใบอ่อนนะครับผม ให้แทงยอดขึ้นมานะครับผม ใบเขาจะเขียวสวยครับผมตัวนี้จะเป็น สารทำใบนะครับ
ตัวนี้จะเป็นแบบชนิดผงนะครับ
ครับผม
มีความละเอียดสูงก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยแทรกซึมในดินได้ไวปลดปล่อยธาตุอาหารได้ไวงั้นใบพืชนะครับ นี่นะครับ จะเขียวจะหนามีการสังเคราะห์แสงที่ดียอดแตกดีนะครับ ตัวนี้นะครับถุงหนึ่งนะครับมี10 กิโลนะครับ ราคาที่
180 บาทเท่านั้นครับ
180 บาทนะครับ ถือว่าราคานี่สามารถจับต้องได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อุดมไปด้วยนะครับ ธาตุอาหารมากมายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อัตราการใส่ปริมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณครึ่งกิโลต่อต้นครับผมสำหรับต้นเล็กเนาะ
นี่นะครับก็โรยๆไปเลยนะครับ
อินทรีย์เราจะใส่1กิโลต่อต้นนะครับสำหรับต้นเล็กอย่างนี้เนาะ
ครับ
ส่วนสารทำใบนะครับผมเราจะใช้ครึ่งกิโลพอนะครับผม
ครับ สอบถามคุณพ่อหน่อยครับ คุณพ่อครับ ตอนนี้ทุเรียนที่ปลูกใหม่นี่ลงกี่ต้นพ่อ
ประมาณ100 ต้นครับร้อย
100 ต้นนะครับ พื้นที่ของพ่อก็จะมีตัวนี้กี่ปีเนาะทุเรียนใหญ่
นี่ประมาณ3 ปีกำลังออกลูกครับ
3 ปีแต่ปีที่แล้วนี่ได้ผลผลิตแล้วเนาะ
ได้2-3 ต้นได้แล้ว
ได้ 2-3 ต้นนะครับ
โอ้โห ครับ
ก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะพ่อ
ตัวนี้นะครับ ขอนำเสนอเป็น
นี่เลย
ปิดท้ายนะครับผมก็คือ โดโลไมต์นะครับผม
อ๋อ
ซึ่ง
เนี่ย
โดโลไมต์ของเรานะครับแก้ไขปัญหาสภาพดินเสื่อมดินตายนะครับผมปรับค่า pH ของดิน
ก็คือพระเอกหลักๆเลยนะครับก็จะป้องกันเชื้อราหน้าดินนะครับสมมติว่าหน้าดินเราเนี่ยนะครับยังไม่ผ่านนะครับในเรื่องของการบำรุงดินที่ดีตัวนี้นะครับจะไปปรับค่าเนี่ยให้ดินเนี่ยสามารถดูดนะครับ ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เชื้อราเนี่ยจะน้อยลงมากเพราะว่ามันป้องกันเชื้อราหน้าดินนะครับ นี่นะครับวิธีการก็โรยไปเลยนะครับรอบบริเวณทรงพุ่มนะครับอย่างที่เห็นนะครับพ่อ
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ครับตัวนี้ก็จะเราก็จะบำรุงต้นสำหรับทุเรียนต้นเล็กนะครับก็จะมีนะครับ นี่ครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับตัวนี้กระสอบละ50
อินทรีย์
กิโลนะครับราคา420 บาทนะครับ
420 บาทนะครับผม
แล้วก็ตัวที่2
เป็นสารทำใบครับผม10 กิโลครับผมราคา180 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นตัวเจ้าโดโลไมต์นะครับผมที่เราปิดท้ายไปนะครับเป็นตัวสีขาวนี้1กระสอบ25 กิโลครับผมราคา130 บาทครับผม
ครับ ตัวนี้
ก็ สำหรับงบในการเริ่มต้นปลูกทุเรียนเนาะใช้3ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดงบเลยทีเดียวครับพี่ปรเมศครับ
ครับผม ตัวนี้นะครับพ่อเห็นแล้วพ่อเป็นไงพ่อรู้สึกว่า
รู้สึกว่าถูกใจครับว่าไม่เคยทำอย่างนี้สักทีครับปลูกแบบธรรมชาติ
อ๋อ
ครับ
ธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพ่อเป็นอย่างมากนะครับที่
ครับผม
ให้เราได้ทดลองนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราก็จะมาติดตามกันนะครับว่ามีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ครับ
ดินดีไหมนะครับ
ครับ
ยอดมีการแตกออกมาสูงกี่เซน
ปุ๋ยปลานิลทองส่งฟรีถึงบ้าน กระสอบเดียวก็ส่ง